สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับ วันนี้ผมมากับรถ Civic FB นะ FB FB เดี๋ยวจะไปเดินกล้องถอยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ากล้องขึ้นตรงไหน วิธีการทำทำยังไงนะครับ ก็เข้าไปดูในช่องสมาชิกได้นะวิธีการเดินสายหรืออะไรนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าผมเอากล้องมันขึ้นตรงนี้ได้นะอ่ะ มันจะมีจอแสดงผลอันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถนะ ปึ๊บปึ๊บนะจอแสดงผลน้ำมันเห็นไหมอ่ะผมสตาร์ทนะ อ่าฮะ นี่เดี๋ยวผมจะเอากล้องถอยขึ้นจอนี้ให้ดู ตอนนี้มันได้แค่เนี้ยมันเป็นจอแสดงผลน้ำมันแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมกดอันนี้นะ มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหม อ่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากล้องถอยขึ้นจอนี้ ใส่เกียร์ถอยแล้วขึ้นจอนี้อย่างที่บอกนะบอกพี่เขาเปลี่ยนแล้วพี่ก็บอกไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็จะขึ้นเต็มจอเลยแล้วก็กล้องถอยนี่อันนี้เดี๋ยวเราทำเข้าตรงนู้นแทน ซึ่งเคยทำมาแล้วตอนรถคันนี้ตอนรถรุ่นนี้ป้ายแดงนะตอนนี้มัน กี่ปีแล้วอ่ะตอนป้ายแดงปีสองพันสิบสี่มั้ง นี่จะมานี่จะลองนี่จะมาทำใหม่นะจำไม่ได้ต้องไปรื้อสมุดสูตรออกมาดูนะ ก็อย่างที่บอกนะครับอยากทำตามนะ อยากจะอยากจะรู้ว่าทำยังไงนะมีสอนอยู่ในช่องสมาชิกนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการรื้อกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันอ่ะให้ดูให้ดูตรงนี้ก่อนว่ามันไม่มีนะ ผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะเนี่ยผมเหยียบเบรกใส่เกียร์ถอยนะ เนี่ย สัญลักษณ์เกียร์บอกเป็นเกียร์ อาร์ นะเห็นไหม ไม่มีนะกล้องถอยไม่มีนะให้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะติดนั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์นะจะถอดจะถอดช่วงล่างคันนู้นนะครับเพลาขับไดชาร์จคอมแอร์มาใส่คันแดงนะเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับตอนนี้ผมมีสองคันแล้วสามดอ ตอนนี้ก็เป็นนัดหกดอแล้วครับปกติมีแค่สามดอนะตอนนี้หกดอแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับช่างนัดนะโอเคตอนนี้เราเสร็จงานตรงนี้แล้วนะมา เดี๋ยวตั้งกล้องไว้อย่างนี้เราไปลองจอหน้ารถกันก่อนอันนี้จอเล็กนะที่เราจะให้ภาพมันขึ้นนะนี่ก็เลอะ ยิ่งจอเล็กนี่ยิ่งเลอะเลยเนี่ยเห็นนะ มันงับกันอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยมีใครแกะมาเช็ดหรอก มีแต่พวกโรคจิตเท่านั้นนะแกะมาเช็ดอ่ะ
ดูหน้าโรคจิตด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะเสียบอันนี้อันแรกนะ ตอนเสียบแล้วตอนเสียบอ่ะ พยายามพยายามไอ้นี่หน่อยลองดูลองดูความรู้สึกตอนเสียบอะว่า มันมันกึกแรงไม่แรงนะอะไรยังไงนะ มันจะติดไม่ติดมันอยู่ที่ปลั๊กอันนี้แหละ ปึ๊บ นะ เนี่ยอันนี้แน่นโดนแน่ นี่ ถ้ามันเข้าแน่นๆอย่างเงี้ยแปลว่ามันดันแน่ มันดันสายสายมันแค่โชว์ได้หน่อยนะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ปึ๊บอ่ะเสียบอันนี้เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งรีบนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อน เสียบอีกอันนึงก่อน เสียบให้มันครบก่อนแล้วค่อยบิดกุญแจนะ อ่ะเสียบละ โอเคนะอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกันนะบิดกุญแจ ขึ้นมาเป็นจอปกตินะครับเดี๋ยวผมเหยียบเบรกนะแล้วก็ดูเกียร์ถอย มาละภาพมาละแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูสายข้างหลังก่อนนะครับว่าเป็นอะไรนะทำไมภาพเป็นทำไมภาพมันดิ้นนะ สายมันเข้าไม่แน่นหรือเปล่าไม่รู้ ได้ ได้ความว่าเป็นที่กล้องนะครับหวานเจี๊ยบกล้องหวานเจี๊ยบเอาไม่ใช่ <laughs> เป็นที่กล้องนะครับกล้องมันจะมีแบบพอพาวกับ เอ็น ที เอส ซี นะเพราะฉะนั้นต้องลองดูนะครับว่ากล้องตัวไหนติดนะโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บงานตรงนี้ก่อนทำความสะอาดหน้าจอให้เขาอีกนิดนึง
เมื่อกี้มันสั่นเอาใหม่
ฮะ
เมื่อกี้มันสั่นเอาใหม่
ตรงไหนอ่ะ อ่ะ ตกลงแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะกล้องติดแล้วนะเราต้องลองก่อนผมคิดว่ามันเป็นที่ตัวกล้องนะครับว่ากล้องมันจะมีคนละแบรนด์กันไม่เหมือนกันนะมันจะมี เอ็น ที เอส ซี มีพาวด้วยอันนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเก็บข้างหน้าแล้วเดี๋ยวจะไปช่วยงานข้างหลังเขาต่อนะครับ โอเคอ่ะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะผมจะให้ดูนะครับกล้องถอยนะที่มันขึ้นบนจอนู้นนะ ป่ะเดี๋ยวผมจะเอารถลงด้วย เอารถลงให้ลูกค้าด้วย อ่ะ อ่ะนะผมใส่เกียร์ถอยนะครับดูที่จอเล็กนะ ภาพขึ้นละเห็นไหม นะเดี๋ยวผมจะต้องไปตั้งนิดนึงมันยังติดขอบข้างบนอยู่เดี๋ยวต้องไปกดให้มันลงนิดนึงเดี๋ยวเอารถลงข้างล่างก่อน ส่วนสะส่วนเส้นน่ะที่มันขึ้นมาสองอันเนี่ยมันลบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีเส้นของตัวจอหนึ่งอันแล้วก็เส้นของตัวกล้องหนึ่งอันนะครับ อันนี้ เซนเซอร์ โอเค เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะ นี่นะ ผมใส่เกียร์ถอยนะครับ เนี่ยกล้องถอยขึ้นมาแล้วแต่ว่าภาพในจอกล้องผมก็จะสั่นเนี่ยเรื่องเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าภาพของกล้องถ่ายรูปอ่ะไอ้กล้องโทรศัพท์อ่ะมันถ่ายได้แค่นี้แหละ เห็นไหม เกียร์ ใส่เกียร์ถอยอีกทีนะ โอเคเนาะเป็นอันเรียบร้อยครับกล้องถอย ใส่จอกล้องถอยนะครับแสดงผลบนจอแสดงผลของรถเดิมนะครับ Honda Civic FB นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคนะครับเมื่อสักครู่ให้ดูนะภาพมันมืดนะเพราะว่าผมดันไปเปิดไฟหรี่ไว้ ตอนที่เราเปลี่ยนไฟหรี่แล้วเราลืมปิดนะภาพจอมันเลยมืดลงอ่าเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดูอีกทีนะ นี่สว่างชัดเลยเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่นะมันจะ drop ลง เห็นไหมภาพมันแสงมันมืดลงเห็นไหมเพราะจอมัน drop ลง โอเคอันนี้ชัดแจ๋วเลยเห็นไหม นี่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  โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับถ้าจะหาถ้าจะดูวิธีการติดตั้งนะในช่องสมาชิกมีอยู่นะครับอธิบายอย่างละเอียดนะครับวิธีการติดตั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เอานะเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยนะ
เมื่อกี้ทำอะไรไม่ไม่ติดคะจออ่ะ
ขอผิดเส้น
นั่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออก บอกคนตัดต่อเนี่ยให้ตัดออกนะอย่าไอ้นี่นะอายเขานะ ถ่ายทอดสดละอายเขาตายห่าเลยนะเนี่ยดีนะถ่ายวิดีโอมันต้อง perfect เดี๋ยวจะลองนะแล้วเดี๋ยวถ่ายให้มันได้ช็อตเดิมนะ เดี๋ยวได้ตัดต่อเข้าที่เดิม